จ้วงเลยจ้า นี่เลย ดูความน่ากินเนาะแล้วเราก็ตักขึ้นมาแบบนี้เลยจ้า รอช้าอยู่ใยง่ำๆเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะหาวิธีเคี่ยวน้ำปลาหวานยังไงให้มันเป๊ะปังนะทำกี่ครั้งกี่ทีกี่หนก็อร่อยไม่ง้อร้านดังอร่อยไม่แพ้เจ้าดังเลยจ้านี่เลยค่ะวัตถุดิบที่การจะใช้ค่ะการก็จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะการใช้ประมาณ600 กรัมเตรียมไว้ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาค่ะการน้ำปลาจะใส่อยู่ที่175 ml ถึง 200 ml นะคะลองกะดูก่อนเพราะว่าน้ำปลาแต่ละยี่ห้อมันจะมีความเค็มไม่เท่ากันหลักๆเลยนะให้ใส่ที่150 ml ก่อนแล้วก็ลองชิมดูนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีแต่น้ำปลาอย่างเดียวก็คือจะมีกะปิด้วยการจะใส่อยู่ที่1ช้อนนี้การเอาไปชั่งอยู่ได้อยู่ประมาณ 15-20 กรัมได้ค่ะการก็เชื่อว่า กะปิของแต่ละบ้านความเค็มก็ไม่เท่ากันอีกนะ ใส่สัก15 กรัมแล้วลองชิมรสชาติก่อนนะคะวัตถุดิบมีเพียงเท่านี้ค่ะในส่วนของเครื่องส่วนอื่นๆน่ะคือมันง่ายและถ้าเกิดเรามีตัวหลักก็คือตัวน้ำปลาหวานเนี่ยหลังจากนั้นก็หาหม้อมา หม้อที่จะใช้เคี่ยวแล้วก็เทน้ำตาลใส่ลงไปเลยตามด้วยน้ำปลาค่ะ200 ml กะปิค่ะ20 กรัม คนค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน สักประมาณหนึ่งก่อนที่จะเอาขึ้นไปตั้งไฟนะ ค่ะทีนี้หลายๆคนสงสัย เราเคยเคี่ยวน้ำตาลสูตรคล้ายๆใกล้ของการนี่แหละแล้วพอเวลายิ่งเอาไปแช่ตู้เย็น แล้วมันน้ำตาลมันตกผลึกแก้ยังไงนี่ค่ะเดี๋ยวการมีวิธีแก้ นี่ค่ะตัวแก้ที่ว่าจะไม่ให้น้ำตาลตกผลึกนะคะ นี่ น้ำส้มสายชูค่ะการจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปสักประมาณ2ช้อน2ช้อนโต๊ะ ใครจะใส่เป็นมะนาวก็ได้นะแต่ช่วงที่การทำเนี่ยมะนาวแพงจ้า <laughs> น้ำส้มสายชูช่วยคุณได้ค่ะ นี่แหละค่ะรับรองค่ะ น้ำตาลไม่ตกผลึกแน่นอน ค่ะนี่จ้าเท่านี้เองค่ะเราก็เอาไปขึ้นตั้งไฟได้แล้วค่ะจ้าการก็จะเอามาตั้งไฟกันค่ะ ใช้ไฟกลางค่อยไปทางอ่อนนะในการเคี่ยวแล้วจะรู้เลยว่า รู้งี้ทำตั้งนานแล้วไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออยู่นี่ <laughs> ค่ะปล่อยให้เดือดรอให้น้ำตาลค่อยๆละลายจ้า โอ้ยเพลินไปนิดนึงมัวแต่ไปซอยหัวหอมอยู่ <laughs> ค่ะปล่อยเดือดนะ ขึ้นมาฟู่ขึ้นมาแบบนี้จ้า ก็เบาไฟลงเนาะ จะไม่ได้เคี่ยวให้มันแบบว่าเหนียวมากเคี่ยวเอาแค่ว่าพอให้น้ำตาลละลายอะค่ะเราลองคนดู ว่าน้ำตาลละลายดีแล้วหรือยังเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราตั้งทิ้งไว้กว่าจะเย็นนะคะมันก็จะมีความข้นหนืดข้นเหนียวขึ้นมาอีก นะฟองมันมีความแบบเม็ดใหญ่ๆแทรกขึ้นมาแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ยประมาณนี้ค่ะพอแล้วค่ะการปิดแก๊สเลยจ้า นี่ เราก็จะได้ ตัวตั้งต้นแล้วเนาะนี่น้ำปลาหวาน เนี่ยละค่ะเราก็จะได้น้ำปลาหวานแซ่บๆอร่อยๆค่ะไปค่ะเดี๋ยวรอให้เขาเย็นสนิทค่ะเดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกันนะคะเอาเครื่องมาใส่กันค่ะจ้านี่ค่ะในส่วนของน้ำปลาหวานแบบนี้นะหาเป็นใส่เป็นกระปุกใส่เป็นขวดโหลแล้วการก็จะรอให้เย็นเลยนะเย็นสนิทพอเวลาการจะกินปุ๊บการก็จะแบ่งออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็จะผสมเครื่องค่ะนี่เห็นไหม นี่ลักษณะของน้ำปลาหวานที่การเคี่ยวไว้ได้ เห็นไหม ตอนที่ว่าการเคี่ยวในหม้อตักให้ดูแล้วเนาะมันไหลโจ้งเลยค่ะไม่ต้องตกอกตกใจพอตั้งทิ้งไว้ให้เย็นนะคะมันก็จะข้นหนืดขึ้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องกลัวว่าน้ำตาลจะตกผลึกเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาเอาในส่วนของน้ำปลาหวานนะคะมาใส่เครื่องกันเครื่องของการนะคะที่จะใส่ค่ะแน่นอนนอนแน่เลยก็คือกุ้งแห้งค่ะการจะใช้เป็นกุ้งแห้งเนื้อกุ้งแห้งเนื้อก็คือกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆทีนี้จะใช้ยังไงค่ะก็ให้เราเอากุ้งแห้งอะค่ะมันมีความแข็งอะเนาะ แช่น้ำเลยการแช่น้ำข้ามคืนไว้เลยขึ้นมาจากน้ำการก็ไปปั่นเสร็จแล้วการก็เอามาคั่วคั่วให้แห้งเลยแล้วก็นี่เลยค่ะเอามาเก็บใส่กระปุกแบบเนี้ย ค่ะประมาณนี้นะเราก็จะมาผสมกันค่ะโดยการจะใส่กุ้งแห้งค่ะ ใครมีเป็นพวกปลาแห้งก็ใส่ได้นะการจะใส่ลงไปประมาณ3ช้อนเลยนี่ใส่แบบหนักๆจุกๆเต็มๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็หอมแดงซอยอันนี้ปริมาณตามความชอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกค่ะ พริกซอยจินดาเขียวแดงนะคะซอยเพิ่มความแซ่บความแซ่บก็แล้วแต่ความชอบเลยจ้า เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าค่ะทั้งหมดทั้งมวลให้เข้ากันนี่เราก็จะได้น้ำปลาหวานแบบนี้แล้วค่ะเครื่องแน่นๆจุกๆกันไปเลยค่ะ นี่ค่ะในส่วนเป็นน้ำปลาหวานแบบนี้ที่เรายังไม่ผสมค่ะปิดฝาใส่ตู้เย็นเก็บกินได้นับเดือนเลยค่ะรับรองไม่มีเสียแน่นอนพร้อมเสิร์ฟจ้าน้ำปลาหวานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเครื่องแบบแน่นๆจุกๆกันเลยจ้าจัดได้เองง่ายๆได้ที่บ้านเลยค่ะอร่อยไม่แพ้ยี่ห้อดังๆเลยจ้ารอบนี้นะคะแน่นอนค่ะรีบไปเลยค่ะรีบไปสอยมะม่วงมาเลยนะคะนี่เครื่องแน่นๆจุกๆแบบนี้เลยจ้า ใครรับยกมือด่วนนะคะ นี่เลยวิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เครื่องจะแน่นขนาดไหนจัดได้ตามใจเราชอบเลยค่ะ นี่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 เลย อยากอวดวิ่งไปหน้าบ้าน มีต้นมะม่วงอยู่ ลูกสุดท้ายของต้นจ้า มะม่วงน้ำดอกไม้นี่ต้องให้อมเหลืองๆแบบนี้ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ ช้าอยู่ใยจ้าจ้วงเลยจ้า นี่เลย ดูความน่ากินเนาะ กานเอามาให้ดู แล้วเราก็ตักขึ้นมาแบบนี้เลยจ้า รอช้าอยู่ใย ง่ำๆเลย นี่ ลองทำกันดูนะคะ